สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มต้นการอ่านพื้นฐานดวงดวงภาพรวมทั่วๆไปของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ พลังงานไพ่นะคะ ท่านได้ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์หรือไพ่นักบุญนักบวชหญิงนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการบางท่านนะอาจจะอยู่ในช่วงของการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระการนั่งสมาธิช่วงนี้ฝักใฝ่ไปด้านนั้นก็ได้ หรือบางท่านก็อยู่ในช่วงของ การศึกษาอะไรใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ เรื่องของงานใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือเป็นการรอคอยใครบางคนก็ได้ด้วยเหมือนกัน Wheel of Fortune การหวนกลับของบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นงานเก่า สิ่งเก่าๆ เพื่อนเก่า คนรักเก่ากลับมาก็ได้ด้วยเหมือนกัน สองเหรียญคือการพูดคุยกัน เขาเรียกว่าจะต้องมีการ balance การปรับความเข้าใจกันก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะไพ่พระสังฆราชค่ะ ราชินีดาบผู้หญิงแกร่งค่ะ ท่านจะเพิ่มความเข้มแข็งให้กับตัวเองความแข็งแกร่งค่ะ ไปเน้นในเรื่องของการงานมากๆเลยค่ะ ราชินีไม้ขยายด้วยอัศวินไม้ซะด้วยนะคะ ว้าว แล้วก็ คิงไม้อีกราชาไม้ การงานประสบความสำเร็จนะคะ โอ้โห พลังงานพญานาคขึ้นมาเลยค่ะ ความยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ หนึ่งดาบมีรูปพญานาคนะคะ เพราะฉะนั้นดวงของท่านปังมากเลยนะคะ เรื่องของงานหนึ่งถ้าทำงานในองค์กรมีโอกาสถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งใหญ่ๆได้ ปรับเงินเดือนขึ้นนะกงล้อ โชคชะตานะคะ แล้วก็ หรือถ้าใครอยู่ในวัยเรียนก็แปลว่าอาจจะได้แบบ หนึ่งสอบ อะไรก็ผ่านหรือท่านกำลังจบการศึกษาจบแน่นอนและบางท่านก็ได้เกียรตินิยมได้ด้วย เอ่อไพ่ดีมากมายเลยนะคะ ส่วนบางท่าน นะคะอาจจะเหมือนกับรองานอยู่นะคะ จะได้งานไหมอันนี้มีการเริ่มต้นงานเกิดขึ้นได้ค่ะ Page of Wands และหนึ่งดาบนะคะและงานนี้เป็นงานดีที่ท่านมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะอ่า แล้วก็บางท่านก็นะคะมีเรื่องของความรัก สิ่งเก่าๆ return กลับมาปรับความเข้าใจและไปต่อในความสัมพันธ์และ ดีมากถึงขั้นไปถึงครอบครัวของแต่ละฝ่ายเลยนะคะ อ่าก็จะเป็นอย่างนั้นเลยในความรักนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่ามั่งคั่งอยู่แล้วอ่าองค์พญานาคขึ้นมาเสริมดวงในเรื่องโชคลาภเรื่องของเงินทองหลั่งไหลมาเทมาเหมือนกันค่ะนะคะนี่ก็คือพลังงานดวงของชาวราศีมีนค่ะแล้วมาเปิดดวงความรักคนมีคู่กันก่อนนะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ค่ะ สิบไม้เท้าแปลว่าการผูกพันความรัก แบกไม้อะมันแปลว่าไม่ปล่อยวางนั่นแหละค่ะหนึ่งถ้วยนะคะยังมีความรู้สึกแบบรักใคร่กันดีนะคะ มีความรู้สึกอยากร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ สามเหรียญนะคะ เอ่อเป็นเรื่องของ หนึ่งนะถ้าเป็นเรื่องงานดีค่ะไพ่ใบนี้แปลว่าพรสวรรค์ เอ่อความรู้ความสามารถของท่านดีมากแต่ถ้าแปลความรักก็ยังเป็นสิ่งที่ดีนะคะขยายด้วยสามถ้วยสามเหรียญอาจารย์ไม่แปลเสียนะอันนี้มันแปลว่ามีอะไรก็เหมือนกับส่งเสริมกันน่ะนะคนมีคู่ดวงของท่านน่ะท่านกับคนรักจะ มีอะไรก็เสริมส่งกัน สนับสนุนกันได้ดีมากมายเลยค่ะ พลังงานฝ่ายเขาขึ้นไพ่เดอะซันเลยค่ะ เอ่อตัวเขาช่วงนี้งานก็ดีก็ปังนะคะ หรือความรู้สึกที่มีต่อท่านก็ยังมั่นคง แปดดาบถึงแม้ว่าเขาอาจจะติดภารกิจหรือติดปัญหาอะไรบางอย่างโดยเฉพาะ ในเรื่องของเงินนะ อาจจะมีการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินแล้วเขาก็ทำสำเร็จนะ อัศวินดาบนะคะ ช่วงนี้เขาจะค่อนข้างแบบวุ่นวายกับงานกับเรื่องของเอ่อผลประโยชน์อยู่นะคะเพราะฉะนั้น อาจจะเวลาให้ท่านอาจจะน้อยลงนะแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะ เหมือนเขาติดน่ะไพ่แปดดาบเห็นไหมติดตะข่ายดักไว้เลยอะ่ะ ติดไม่ได้ติดเรื่องของผู้หญิงหรือผู้ชายนะหรืออะไรนะ ถ้าท่านเป็นหญิงชายปรับเข้ากับดวงนะ พลังงานสรุปการขอกลับ มารักกันขอคืนดีก็ได้ถ้าใครทะเลาะกันอยู่นะเนี่ยต้องปรับความเข้าใจอะไรที่มันวุ่นวายในชีวิตรักเนี่ย รักซ้อนรักสามเศร้าของท่านก็มีเจอเหมือนกันแหละนะคะน้ำตาไหลอาบแก้มเลย นะแต่ก็จะขอโทษขอโอกาส อ่านะคะขอกลับมา ถ้าเขามีอะไรที่เหมือนกับ อ่าทำให้ท่านเสียใจ เขาจะขอโทษค่ะแล้วขอโอกาสแล้วกลับบอกว่าเลยว่าเขาอะจะไม่ปล่อยท่านจะกอดท่านไว้อย่างนี้นี่คือความรู้สึก ของคนนี้นะคะที่จะเหมือนกับ มารักษาบาดแผลทางใจที่มีปัญหากันนะเขาจะเข้ามาเยียวยาท่านอย่างแน่นอนนะ อ่ะขอดูไพ่ จาก Miracle ไพ่ Miracle บอกว่ายังไงอีก ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ไพ่ Miracle บอกว่ายังไงท่านเป็นยังไงกันนะคะ บอกว่ามีการแชร์แบ่งปันกันได้ดีค่ะ อือหือมีเสน่ห์ค่ะ เอ่ออาจารย์มองว่าความรักของท่านจริงๆอ่ะ เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจมากกว่าที่คนรักของท่านเหมือน ไปอยู่ที่ไหนก็มีคนรุมล้อมอืมเป็นคนมีเสน่ห์นะ เอ่อของขวัญที่น่าหลงไหลท่านอาจจะได้รับของขวัญแบบเซอร์ไพรส์ มากๆก็ได้นะคะไพ่บอกอย่างนั้นเลยนะ เขาจะส่งอะไรมาให้ท่านสักอย่างนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า อย่าคิดมากอืมอย่าคิดมากนะ จริงๆแล้วนะเหมือนการปลอบใจจับไม้จับมือนะเหมือนมีอะไรซ่อนไว้อยู่ที่อยากจะเซอร์ไพรส์ท่านนี่แหละ ก็เซอร์ไพรส์แหละไม่รู้แหละส่งอะไรมาให้แบบท่านไม่คาดคิดนะ นะคะ เขาจะพาท่านไปงานแฟนซีงานเลี้ยง อืมนะคะไปเติมเต็มความสุข ให้กับท่านมากยิ่งขึ้นนะคะแล้ว ไพ่บอกว่าสติปัญญาเพราะฉะนั้นเขาจะบอกนะคะว่าความรักต้องมีเหตุและผล อย่าคิดเยอะอย่าแบบหวาดระแวงกันนะคะอะไรก็ตามที่มันเคยผิดพลาดก็ให้อภัยกันและ ขอโอกาสให้ผมขอโอกาสให้ฉันประมาณนั้นนะคะ ก็ดูนะคะอาจารย์ว่าพวกคุณยังรักกันอยู่ยังไงยังไงก็ไม่เลิกกันละค่ะนะก็ขอให้กลับมาได้เหมือน อ่าที่ไพ่ขึ้นนะคะโอเคขอดูความรู้สึกของเขาอีกครั้งผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากแต่งงานกับท่านนะ อยากดูแลไม่อยากให้ท่านต้องแบบเศร้าเสียใจหรือมีปัญหาอะไร เขาพร้อมที่จะเข้ามา support เขาบอกเลยว่าเขาเปิดใจกับท่านนะ คุยกันได้ เปิดได้ทุกเรื่อง อืมนะคะ เขามีความรู้สึกว่าท่านอะทำให้เขาแบบ อืม มี passion ของความรู้สึกความเสน่หาในตัวท่านแล้วมันทำให้เขามีความสุขด้วยนะคะ เขาปรารถนาในตัวท่านอย่างมากเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะเขายังมีพลังงานดีๆกับท่านอยู่เสมอคนคนนี้นะคะ อ่าไม่มีวันเบื่อหน่ายท่านเลยนะ โอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีมีนปักนี้ ว้าว ขึ้นดีเลยค่ะสองถ้วย อืม ดีวิลมีใครเข้ามารักมาหลงคลั่งท่านอย่างมาก โอ้โห ยิ้มหล่อ น่า น่ารัก อ่า นะคะ เป็นคนใจดีด้วยที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ ธาตุน้ำเหมือนท่านก็ได้ หรือชาวมังกรก็ได้นะคะ เข้ามาแบบจริงจังจริงใจและก็คลั่งท่านเอามากๆด้วย อืม หกถ้วย อยากสานสัมพันธ์รักอย่างมากเลย คนนี้เข้ามาแบบรุกเชิงรุกนะคะ แล้วเป็นไงท่านเปิดใจไหมเนี่ย อืม The Hermit อืม ท่านก็เป็นคนที่ ไม่ได้ว่าจะเปิดใจได้ง่ายๆนะ ต้องไตร่ตรองค่อนข้างเยอะแหละ Empress อ่า ต้องมีบททดสอบเนาะ ว่า จริงใจจริงไหม หรือว่า จิงโจ้ <laughs> อะไรประมาณนี้ อาจารย์มองว่าท่านพอเป็น The Hermit จะคิดเยอะอะค่ะ เออนะคะ เนี่ยก็ยังเหมือนวางตัวตัวเองอยู่ ก็ ก็ไม่ถึงขั้น ปิดกั้นนะไพ่สี่ดาบ เอ้โทษทีสี่เหรียญชุดนี้เปิดหีบเงินอยู่ แต่ก็ยังมีท่าทีที่ ที่อยากที่จะเอ่อขอศึกษาไปนานๆนะคะ คือเปิดโอกาสให้ตัวเองแหละนะคะ ก็ขอคุยไปเรื่อยๆสักพักก่อน เพราะเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมีนจึง ยิ่งชาวมีนมีดาวพฤหัสประจำตัวด้วยค่อนข้างคิดเยอะ นะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบไม่ได้ เอ่อแสดงความรู้สึกตัวเองออกมาชัดแจ้งนะคะ เออแต่ก็ยังให้โอกาสกับตัวเองในเรื่องของการศึกษาดูใจกับคนที่เข้ามาในครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ ก็มีพลังความเป็นไปได้สูงเลยที่จะเปิดใจนะคะ อาจารย์มองงั้นนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ